เดี๋ยวนี้ กระปอมก็ สี่ห้าตัวว่าสี่ตัว กระปอมสี่ตัว เด้หอมเลยได้ หอมใส่ซอยตีดังได้แล้วได้หน่อยหนึ่งเนาะ ฮัลโหลทักทายสบายดีสวัสดีกันเบิดทุกทุกคนพี่น้อง นะ อยู่กับซองอาวันนี่คือเก้าพี่น้องเอ้ยนะสบายดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องอาวันด้วยนะฮะทุกคนนะ แต่ก็ขอขอบคุณนะ เอฟ ซี จากฝั่งไทยนะพี่น้องแต่ตอนนี้เริ่มหายเงียบไปแล้วนะเริ่มสิบ่มี เอฟ ซี แล้ว ดนๆเธอนะ ฮะมื้อนี้อยู่คุมแข ที่อาวันเคยพักเสานะพี่น้องนะ คุมแขนี่แหละ หน้าเฮานี่นะ นะบางคนก็ขอมาพี่น้องนะว่าให้อาวันรีวิวบ้านให้เบิ่งเนาะ คืออาวันเดี๋ยวนี้เสียอายได้เลยได้พี่น้องได้ เพราะว่ารายได้ก็ยังบ่ทันมีเนาะก็เลยอายได้ เพื่อสิไปหาเที่ยวเที่ยวบ้านในอาวันอายแล้ว ถ้ามีรายได้อาวันบ่อาย นี่มื้อนี้ หมูซิงน้อยพี่น้องนะ ไปหาขุดกระปูก็เลยเห็นมันตาแดดอยู่ทุนเป็ดใส่นะ ทุนยิงใส่ละได้ซะตัวหนึ่งนะหมูซิงน้อย แล้วกับกระป๋อมอีกจักสี่ห้าหกตัว ถ้ามันหอด นี่กระทุนคู่ใจอาวันไปยิงแป๊กบาทเดียวเนาะ ยิง ยิงงูงูนะยิงบาทหนึ่ง เดี๋ยวย้อนถือไห้เนาะลูกเควียง ได้กระป๋อมมาสี่ตัวบ่ จิ้งเหลนตัวหนึ่งนะ นี่เด้จิ้งเหลนกะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ กระป๋อมก็ สี่ห้าตัวว่าสี่ตัว กระป๋อมสี่ตัวจิ้งเหลนหนึ่งแล้วก็งูงูสิงหนึ่ง งูสิงน้อยนะพี่น้อง ก็เอามาแล้วนะอาวันก็เอามา ผสมกันเนาะ มาผสมกันแล้วก็ประสานตัวนี้ไผ่อาวันลุกขึ้นมาเต็มทีละอาวันจะเผาอะไรโค้อะไรโค้อะไรอาวันจะดูว่า พัดใส่พักนะโค้ใส่พักตัวนี้นะ อาวันจะโค้ใส่พักอันนี้ แต่พูดว่ารสชาติมันจะดีหรือบ่นะอันนี้ก็ยังบ่รู้คือกันเลยนะพี่น้องนะเอาไปไปเผาเลย อาวันหิวเขาเลย เอากระป๋อมก้อนมันง่ายดี จิ้งเหลนพร้อมเนาะพี่น้องโอ้จิ้งเหลนก็น้อยๆเห็นอยู่ตัวใหญ่แต่บ่บ่ได้พี่น้อง เอาวันยิงเธอหนึ่งนะตัวใหญ่นะบ่ถือ เสียดายอยู่ได้ แต่ก็ให้ได้ชามันบ่ได้เนาะ อิหยา ได้กระป๋อมน้อยน้ำตัวน้ำไหลก็เอามาโคกิน เอาจิ้งเหลนก็ นี่ทุกคนนี่แล้วแล้วเผากันแล้วแล้วนี่ ก็บ่ไล่ไปไหนได้สำนี้ <laughs> ไป พอดีเอาวันเจ้าไปฝักก่อนเนาะพี่น้องนะ ฝักแล้วก็เอาไปฟัดใส่ผักกันนะนะว่ามันจะเป็นตะกินหรือบ่มื้อนี้เนาะเป็นตะกินก็บ่เป็นก็แล้วแต่มันแล้วเนาะเฮาก็กินโลดแหละ อยากแห้งเด้อซะ สำหรับที่ค้างก็คือหม้องเก่า แล้วก็จูกไฟใส่บัดนี้พี่น้อง แล้วก็จูกไฟใส่ สักหน่อยมันก็สุก นะพี่น้องนะ เมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆเลยนะพี่น้องนะ นั่นก็คือ อ่อมกระป๋อมใส่ผักอืม อันนี้ก็จัดขึ้นครั้งแรกได้พี่น้องนะครั้งแรกที่เอาวันจัดขึ้นมานะมีกระป๋อมจิ้งเหลนแล้วก็ งูสิงน้อยอ่อมใส่ผักผักกับผักกาดแล้วก็ ผักหอมป้อมอันนี้แหละ กินแบบ ลองเบิ่งนะมันนี่ว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ อันนี้ก็จัดขึ้นแรกๆเลยนะ อันนี้ก็บ่ได้โค้อีกได้แบบ เฮาบาทเดียวเลยนะเอาวันเฮ็ดมื้อนี้นะ จักมันสิเป็นอะไรแล้วอันนี้ก็ยังบ่ฮู้คือกัน <laughs> พูดแล้วเอาน้ำพดพูดแล้วมันสิหอมอยู่บ่เนาะ มันบ่หอมโอ้โกยสิว่าจังได นะเริ่มพดขึ้นมาแล้วพี่น้องนะ หอมกระป๋อมใส่ผักเอาวัน ใส่บาทเดียวเลยคือช่างนี่แหละ ที่จริงนะต้องใส่กระป๋อมก่อนนะโคกระป๋อมก่อน แต่เอาวันลืมไม่ได้กินแต่โดนเลยลืมนะพี่น้อง คันบ่ล่มไผมันก็ลุกขึ้นใส่ก้นหม้อได้ละวะ อันนี้ล่มก็ดอโอ้ย คือมันก็ลมแห้งหลายเติบได้พี่น้องได้โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย มื้อนี้เป็นเมนู อิหยังกะบูละบาดนี่เนาะ อ่อมผักใส่ผักผัดก็บ่แม่นนะอ่อมใส่ก็บ่แม่น จักอีหยังเลยพี่น้องนะ <laughs> อะ โอ้ยเนาะ มีแต่มันสุกแล้วกินเท่านั้นนะมื้อนี้ ลองเบิ่งอะไรก็ บ่ฮู้จั่งใดแล้วนี่ น่าจะสุกอยู่ดอกไผสิบ่สุกเนาะพี่น้อง เด้หอมเลยได้ หอมซอยๆตีดังได้แล้วได้หน่อยหนึ่งเนาะ ผักยังบ่นั่นอยู่นี่ผักก็ยังบ่สุก ตัวพี่ขี้กระป๋อมก็น่าจะสุกตัวนั้นนะแต่ผักยังบ่สุก แต่เอาวันจะเอาโดนๆให้น้ำมันค้อนที่จะว่า จากแห้งได้หน่อยหนึ่งพู้นแหล้วเนาะมันจึงจะแซ่บ ตอนบ่ล่มก็ถือว่าพดดีอยู่พี่น้องนะ ว่ามันล่มแล้วก็ จากไปทางใดเบิดไผนะก็ อืม ว่าล่มเลย ลมแห้งก็ดีพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วนะใกล้จะเปื่อยแล้ว ผักก็ถือว่าหาดไปหลายแล้วผักก็ แบบคิวๆผักหน่อยหนึ่งนะผักกาด แต่กระปอกกระป๋อมมันก็บ่ได้หอมปานใดเนาะ เอาวันลืมโคนะ แต่ก็บ่ได้ขาวได้เลยพี่น้องนะ บ่ได้ขาวเลย คิวขวัญหน่อยหนึ่ง นัวๆดีนะ โอ้โห เมนูอย่างนี้พี่น้อง ไปฮู้บอกอาวันที ฮะรอหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง มาเนี่ยรอมันพดจ้าๆคักๆแล้วก็พอดีเอามากินแล้วได้ <laughs> นะเกมมงตั้งขา มงนี่แหละที่มงเอาวันจะตั้งขึ้นมา ตั้งกินมงนี่นี่ เฮ้ เกมพร้อมแล้วเกมพร้อมแล้วพี่น้องเกมพร้อมแล้วนะ แล้วก็มีกองน้ำแด้นี่ เขาแด้หน่อยนึง กินอาหารเยอะๆเขาน้อยๆ คือออมมันอยู่ คือออมใส่แบบเนื้ออย่างสักอย่างกับ แต่มันสีหอมๆกระป๋อมหน่อยนึงเลยพี่น้อง คือออมพักอยู่คือออมพักอยู่ ออมผักใส่กระป๋อมแล้วก็จิ้งเหลนแล้วก็งูปองมาเป็นทีมห้อยพี่น้อง วันนี้เอาขา หัวหน้าเพิ่นนี่แหละ นะ มามาพี่น้องมา สดๆร้อนๆเราได้เนาะปงมาจัดปรับเราได้เอาหมดแดง แบบสดๆร้อนๆ พิงไผ่อุ่นหนำได้หนึ่ง อ่ะก็ สุดยอดเลย อ๋ออายโทษไปอ๋อ <laughs> มาเย็นไว้แน่ วันคนคนให้มันเย็นก่อน จะได้สดแบบเต็มที่ อืม ออมผัก อันนี้ละออมผักใส่กระป๋อมผู้ใดเคยกินแด้ ออมผักใส่กระป๋อมจิ้งเหลนงูสิงน้อย ป้าสามชนิด แม่นบ่พี่น้องแม่นแหละเนาะสามชนิดสี่ทั้งผัก อืมดอกบอกกินอยู่ เข้าอยู่ได้เข้าอยู่ได้ อืม ส่วนลายพักหน่อยแล้วเนาะพักหลายกว่านะเนื้อเนาะ อืมอืม ตัดเล็บแล้วพี่น้อง ว่าตัดเล็บแล้ว อืม คนพักใหญ่ๆโหลดเนี่ย ลมกระเป๋าซอยอยู่ อืมอืม ของน้อยๆกระดูกบ่มีเลยช่างว่า งูสิงนั่นล่ะ ตอนงูสิง <coughs> ตอนน้อยๆเลย อืม คำใหญ่ๆ อืม กระป๋อมนะหายากยามนี้พี่น้อง ยามมันมันเนี่ยหายากพู้นแหละถ้าฝนตกโหยยามเดือนสามเดือนสี่หลายดอก มันบ่มันเลยเด้ ยามเดือนหนึ่งเดือนสองมันหนาวๆมันบ่อยากออกเนาะ ส่วนหลายน่ะ มันเฮากาบไม้หรือว่ามันชนแถวหูแถวหยังนะบ่เห็นมัน มันหนาวเด้ แต่อยู่แถวไร่รกหรือว่าไร่แบบไร่เก่าน่ะนะไปเลาะน่ะ ก็มีได้อยู่นะแต่บางเทื่อก็ มันบ่ได้ถือนั่นนี่ไปก็บ่ได้นะเห็นอยู่แต่มันบ่ได้ หามื้อนี้ได้แต่สี่ตัวแล้วก็จิ้งเหลนน้อยตัวหนึ่งหาไปหาขุดกระปูหรือหยังได้นะ แบบหาสวะๆแถวพุ่มไม้นะ อืม ไก่ อืมคำใหญ่คักเลย อืม อืม คักๆเลย อืม พอดี อืม เสียดายผักน้อยเกินไป อืมพอดีอิ่ม ว้า คัก คักอีหลีหลีคักอีหลี อืม อืมแซ่บดีแซ่บดี สุดยอด อ่ะครับประทานแล้วก็นั่งพิงไฟอยู่นี่ก็โดนเติบพี่น้อง หนาวเลยได้ นี่ ก็ด้านยามหนาวยังเหงาเลยได้พี่น้องได้ มื้อนี้อาวันยังบ่ได้ขึ้นโชนได้มื้อนี้ได้ออกมาหนาออกมาหากระปูนะมื้ออื่นเลยอาวัน อาวันจะขึ้นไซหลันนะ แต่ก็ น่าจะบ่ได้ขุดอีกหมันกันเนาะ เพราะว่าหยังเนาะ แบบ ถ้าเฮาโมเมาแต่เฮ็ดเวนี่อาหารการกินในครอบครัวเฮาก็จะบ่มีนะ แล้วก็อาหารที่เราจะกิน กินแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกก็มันบ่มีเลยนะ อื่นนี่ก็อาวันก็ จะได้ตัดสินเจอว่าไปพู้นเลย ไปหาไสลั่นก่อนนะจัก มื้อสองมื้อ ขี่รถไถไปโลดได้พี่น้องนะลั่นอาวันสาวปลายกว่าลางเนาะ อาวันจะใส่รถไถไปแล้วก็ ไปใส่คาบหนึ่งนะ แล้วก็ลงมาพักผ่อนอยู่สวนหันตัดต้นมันท้า แล้วมื้อเช้าแล้วก็ขึ้นไปยามนะพี่น้องอาวันวางแผนว่าแนวนั้นเนาะ แต่บางเทื่อนี่ก็บ่เป็นไปตามแผนหรือว่าเป็นไปตามแผนก็ดีเนาะ อันนี้ก็ ความว่างของอาวันนะ นะสำหรับคลิปนี้พี่น้อง <coughs> เดินทางมื้อนี้ก็ขอลำลาก่อนนะนะโดนๆเจอเธอพี่น้องนะมันบ่มีเวลาแล้วก็กับ นี่แหละสภาพร่างกายของเราก็แบบมันบ่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็แบบอืมยากๆได้หั้นนะ ที่ว่าเราจะไปหาลุยหาอาหารหรือว่าหา เฮ็ดคลิปนี่ก็เนาะ ก็ยากเติบได้พี่น้องนะลำบากเลย นะรายได้ก็ยังบ่หลายนี่ก็ และสิไปหานั่นหน้านี่ก็ยากนะบ่มีเงินบ่มีคำนี่มันยากอะไรได้ <laughs> นะพี่น้องนะส่ำนี้ก่อนบ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปใหม่นะ <coughs> พิงไฟอีกก่อนจังน้อยหนึ่งนะมันเหงาเนี่ยมันหนาว ที่ลาวเขาหนาวเลยได้เริ่มหนาวมื้อแลงนี่แฮงหนาวมื้อแลงนี่นะ